เนื้อหมูเถื่อนคืออะไร อันตรายแค่ไหน และเราจะป้องกันได้อย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท สอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เนื้อหมูเถื่อนคืออะไรครับ
ถ้าจะพูดถึงเนื้อหมูเถื่อนจริงๆก็คือเนื้อหมูที่ไม่ได้ถูกตรวจสอบหรือมีการผ่านทางด้านของการตรวจโรคอย่างถูกวิธี ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นเนื้อหมูเถื่อนทั้งหมด
อาจารย์แบ่งหมูเถื่อนที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเป็น2ส่วน
ถ้าจะพูดถึงอันตรายนี้ก็ต้องแยกเป็น2ส่วนระหว่างเนื้อหมูเถื่อนที่นำเข้าจากต่างประเทศกับเนื้อหมูเถื่อนที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน
อันตรายหรือความเสี่ยงที่จะได้รับจากหมูเถื่อนที่นำเข้าจากต่างประเทศมีความแตกต่างกันสำหรับเนื้อหมูเถื่อนจากประเทศตะวันตกต้องระวังเรื่องอะไรครับ
เนื้อหมูเถื่อนถ้านำเข้าจากต่างประเทศอย่างประเทศทางตะวันตกเนี่ยเราพบว่าสิ่งที่ต้องพิจารณาเป็นสำคัญคือเรื่องการใช้สารเร่งเนื้อแดงเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีฟาร์มมาตรฐานของพวกเนื้อหมูมีการบังคับใช้ไม่ให้เกินมาตรฐานซึ่งในต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยแตกต่างจากเราเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการใช้สารเร่งเนื้อแดงมากกว่าที่เราใช้ในประเทศซึ่งอันนี้มันจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคโดยตรง
และอันตรายจากเนื้อหมูเถื่อนที่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
หมูเถื่อนที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันจะมีหลายๆโรคที่สามารถจะเกิดการนำเข้าโรคจากประเทศเพื่อนบ้านมาสู่ประเทศไทยก็อย่างเช่นการติดพวกพยาธิตัวตืดหรือปนเปื้อนพวกเชื้อทำให้เกิดพวกอหิวานะพวกวิบริโอทั้งหลายแล้วก็เรื่องไข้หูดับจากสุกรอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการใช้สารเร่งเนื้อแดงเพราะว่ามาตรฐานฟาร์มต่างๆนี้เขาต่ำกว่าประเทศไทยต้องเฝ้าระวังอย่างมากนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยจะเกิดปัญหาสุขภาพระยะยาวต่อประชาชนคนไทยครับ
แล้วเนื้อหมูเถื่อนที่เป็นข่าวช่วงเดือนสิงหาคม 2566 ล่ะครับ
ในส่วนของเนื้อหมูเถื่อนที่นำเข้าที่เราเห็นในตามข่าวเนี่ยที่เป็นคอนเทนเนอร์อันนั้นจะเป็นเนื้อหมูที่มาจากฟาร์มมาตรฐานทางประเทศทางตะวันตกอาจจะเป็นทางแถบอเมริกาเหนืออเมริกาใต้อเมริกาบราซิลหรือมาจากแถบยุโรปมีหลายประเทศที่นำเข้ามา
อาจารย์อธิบายสาเหตุที่ทำให้เกิดการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อน
เมื่อสัก2ปีที่แล้วเราประสบปัญหากับเรื่องโรคติดต่อร้ายแรง African Swine Fever ซึ่งทำให้เราต้องทำลายหมูไปจำนวนมากมันไม่ได้เป็นเชื้อจากประเทศไทยเชื้อจากประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่โดยรอบซึ่งอันนั้นจะทำให้การเลี้ยงหมูในระยะต่อมาเหลือน้อยลงมากจำนวนเนื้อที่เราต้องกินทุกวันมันหายไปจากตลาดทำให้หมูมีราคาแพงขึ้นทำให้เกิดช่องว่างระหว่างราคามันก็เลยเป็นแรงดึงดูดทำให้คนเนี่ยนำเข้าหมูจากต่างประเทศที่มีราคาถูกกว่าเราจะเห็นว่ามีหลายปัจจัยที่ส่งผลทำให้เกิดการนำเข้าอย่างผิดกฎหมายเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
และอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังจากหมูเถื่อนคือการนำเชื้อโรคมาระบาดในฟาร์มในประเทศไทย
ในเรื่องของโรค African Swine Fever ถ้าเกิดเขามาจากประเทศที่มีการปนเปื้อนหรือมีการติดโรคพวกนี้อยู่เมื่อนำเข้าในประเทศไทยเราไม่สามารถที่จะ ทำลายทิ้งก่อนที่จะถึงมือผู้บริโภคมันจะทำให้นำไปสู่การระบาดของโรค African Swine Fever ในประเทศไทยได้อีกโดยเฉพาะอาจจะมี strain ต่างๆเกิดขึ้นมากมายในประเทศไทยถ้าเราพูดถึงมาตรฐานฟาร์มของการเลี้ยงสุกรในประเทศไทยเราถือว่าเราติดมาตรฐานระดับนานาชาติที่มีความปลอดภัยสูงเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องให้ความสำคัญนะครับ
แล้วเราจะสังเกตได้ไหมครับว่าเนื้อหมูชิ้นไหนเป็นเนื้อหมูเถื่อนนำเข้าหรือเนื้อหมูจากประเทศไทยเอง
ถ้ามองด้วยตานี่จะยากมากไม่มีทางแยกได้เลยที่จะสามารถแยกได้ก็จากห้องแลบแต่คงไม่มีใครเอาไปสุ่มตรวจจากทุกตลาดหรือทุกเขียงอะไรพวกนี้มาตรวจเพื่อที่จะดูว่ามันเป็นหมูมาจากแหล่งไหนอันหนึ่งก็คือเวลาที่เขาขายโดยตรงเข้าสู่ร้านหมูกระทะพวกนั้นน่ะเขาจะรับซื้อหมูถูกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่มันจะถึงมือผู้บริโภคโดยตรงเลยซึ่งอันนั้นจะมีความอันตรายค่อนข้างมาก
อาจารย์มีคำแนะนำสำหรับการรับประทานหมูไว้แบบนี้
ผู้บริโภคตอนนี้ถ้าเกิดเรากลัวว่าเราจะได้รับประทานหมูที่มันไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ได้คุณภาพก็แนะนำว่าควรจะต้องซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจได้อย่างกรมปศุสัตว์เนี่ยเขาก็มีมาตรฐานฟาร์มเขาอยู่เขาก็จะให้ certify ร้านที่ขายเนื้อที่มาจากที่ฟาร์มที่กรมปศุสัตว์รับรองเวลาที่เราปิ้งย่างเนี่ยพวกนี้อย่างน้อยมันควรจะต้องสุกอันนี้นอกเหนือจากสารเร่งเนื้อแดงนะครับเนื้อแดงไงปิ้งย่างไงก็ไม่หายแต่พวกเรื่องโรคต่างๆหรือพวกพยาธิอะไรที่มันติดอยู่ในเนื้อหมูหรือมีโอกาสที่เนื้อหมูจะนำพยาธิพวกนี้มาสู่คนได้ถ้ากินสุกสุกแน่ๆเนี่ยยังไงก็ปลอดภัยครับ
รับประทานอาหารสะอาดและหลากหลายอย่างพอดี ช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วค้นหา @sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ คิดก่อนจะคลิก พลิกสังคมให้ดีขึ้น
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม